อุปทานนมะกรังกโรมาเส
โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กุศลธรรมา
ธัมมาอัพยากตาธัมมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา เวทนายสัมปยุตตาธัมมา วิปากธัมมาวิปากธัมมาธัมมาเนววิปากนาวิปากธัมมาธัมมา
อุปาทินุมานานิยธรรมานุปาทินุมานานิยธรรมานุปาทินานุมานานิยธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา วิตักขสังวิจาราธรรมาวิตักขวิจารามัตตาธรรมาวิตักขวิจาราธรรมา ปิติสหคตาธรรมาสุภาสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมา สเนนะปะหะตปะธรรมาภาวนายะปะหะตปะธรรมาเนวนาสเนนะนาภาวนายะปะหะตปะธรรมา นาสเนนะปะหะตปะเหตุกา ภาวนายะปะหะตปะเหตุกาธรรมาเนวนาสเนนะนาภาวนายะปะหะตปะเหตุกาธรรมา อาจายงามิโนธรรมาปัจจยงามิโนธรรม เนวจายกามิโน ปัจจยงามิโนธรรมา เสขาธัมมาเสขาธัมมาเนวะ นาเสขาธัมมา ปาริตาธัมมามหาคตาธัมมาอัปปมานา รมณา ริตารมณาธัมมามหาคตารมณา ธัมมา รมณาธัมมา นาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา เนสตานิยตาธัมมาสัมมัตตานิยตา อานิยตาธัมมา มังคลมนาธัมมามัคคเหตุกา มังคธิปติโนธัมมา อุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาลิโนธัมมา อาติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัญจุปันนาธัมมา อาติตารมนาธัมมาอนาคตารมนา ธัมมาปัญจุปันนารมนาธัมมา อาจตาธัมมามหิทาธัมมาอาจตาภหิทาธัมมา อาจตารมนาธัมมามหิทารมนา ธัมมาอาจตาภหิทารมนาธัมมา สานินัสนาสัพพติคาธัมมาอานินัสนาสัพพติคาธัมมาอานินัสนาปฏิคาธัมมา เหตุปัจจโย
นารมณปัจจโย
อานิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สามานันตรปัจจโย สา สัตตปัจจโย อายมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรสตปัจจโย ปัสสะตปัจจโย อาส วนาปัจจโย กามปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานะปัจจโย มังคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย
โย
นาทิปัจจโย
นาทิปัจจ
วิ กตปัจจโย อวิคตปัจจโย
สำหรับการประกอบพิธีในการสวดมาติกาบังสุกุลนั้นก็ได้เสร็จสิ้นแล้ว โดยการนำของท่านพระครูเมตตาพระธัมโม องค์ประธานในพิธี ได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรประธานในเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานในพิธีกราบอาราธนาด้วยความเคารพ
93สมเด็จสังฆราช 93 94 93 94 97จัดงานเดือนวันที่26 เกิดวันที่26ที่ผ่านมาเดือน2มันอะไรที่นี่ บ่รู้จักสถานที่ แต่ว่าอันร้านบ่มีเด้สมเด็จพระญาณสังวร อืม ใกล้ๆกรุงเทพนะ ไปอยู่ ที่แบบ หลวงเป็นพระราชเป็นกรรมการมหาเถร
เรียนเชิญทุกท่านนั่งรับรอง ในลำดับต่อจากนี้ก้าวขอกราบอาราธนาพระเถรานุเถระทุกรูปได้เมตตาขึ้นวางดอกไม้จันทน์ตามอาราธนาด้วยความเคารพ ซึ่งในการขึ้นวางดอกไม้จิกดอกไม้จันทน์นั้น ให้พระมหาเถระขึ้นฝั่งทางด้านหน้าสนสงฆ์ส่วนพระสงฆ์ทั้งนั้นก็ให้ขึ้นฝั่งพระมหาเถระนะครับ โดยนิมนต์ลงได้ทั้งสามฝั่งทาง วางเสร็จสิ้นแล้วขอให้เวียนลงทางฝั่งซ้ายมือครับ ญาติโยมจะได้เวียนออกฝั่งขวามือขอความเมตตาครับไม่ต้องเดินมาทางก้าวกับผมที่ยืนอยู่ให้ เดินลงฝั่งซ้ายมือแล้วก็ฝั่งขวามือของพระคุณท่าน ที่อยู่ทางด้านตรงเราคณะสัตยาญาติธรรมเราจะขึ้นวาง ขอความอนุเคราะห์คุณโยมวางเสร็จสิ้นแล้ว ห่างกันระยะประมาณ1 เมตรไม่ต้องรีบวันนี้เราต่างมาร่วมบำเพ็ญกุศลน้อมถวายองค์หลวงปู่ หลังจากที่ เราวางดอกไม้จันทน์เสร็จ ก็จะได้กลับอาราธนาองค์หลวงปู่บุญมา ส่วนผู้ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องบนจิตกาธานก็นิมนต์ลงนะครับขอเฉพาะพระเจ้าหน้าที่ที่ได้รับความดูแล ใบปวารณา500ไปแลกที่กองอำนวยการส่วนพระเถระให้นำมาแลกที่ กองอำนวยการตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกครับทางทิศเหนือจะมีกองอำนวยการของคุณโยมส่วนพระมหาเถระที่มีฎีกาก็นิมนต์ให้ลูกศิษย์มารับที่เต็นท์ประรำพิธีที่ข้ากับผมอยู่หรือเต็นท์ประธานในพิธีให้นำมาแลกอยู่ตรงนี้ เบาๆนะครับระวัง ส่วนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องอย่าเข้าใกล้บริเวณจิตคาธานนะครับขอเฉพาะเจ้าหน้าที่เราที่ดูแลความเรียบร้อยให้กับพระมหาเถระ ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพโรงทานของเราก็ยังเปิดให้คุณโยมได้ไปรับประทานอาหารกันอยู่ก็เจริญพรได้ เว้นระยะห่างกันพอสมควร บางคนบางท่านถามว่าจะประชุมเพลิงเผาจริงหลวงปู่ตอนไหนตอนนี้แหละคุณโยม จะเผาจริงแล้ว เราวางเสร็จก็กลับเข้าที่รับรองรอฟัง เราก็จะได้น้อมสวด บุญกุศลนี้ให้กับองค์หลวงปู่เราร่วมกัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่ท่านได้เคลียร์สถานที่ บนกิตกาธานเสร็จก็จะได้กราบอาราธนาองค์หลวงปู่บุญมาคัมภีรธรรมโมพร้อมด้วยพระสงฆ์ นะครับจะได้ประกอบพิธีในการขอขมาลาโทษต่อองค์หลวงปู่ตามลำดับ เรียนเชิญ คุณโยมที่ ยังไม่ได้วางดอกไม้จันทร์ให้วางเอาไว้ที่ช่อสีทองกล่องสีทองที่อยู่ด้านล่างเจริญพรวางไว้ แล้วก็กลับเข้าที่นั่งได้ใครจะบันทึกรูปภาพก็เจริญพรตามอัธยาศัย หลังจากที่เจ้าพระสังฆาธิการท่านเอาองค์หลวงปู่นั้นได้วางไว้ที่จะประกอบพิธีแล้วเคลียร์สถานที่ออกก็จะเป็นการประกอบพิธีในการขอขมาลาโทษต่อองค์หลวงปู่เป็นครั้งสุดท้าย โยมคุณโยมฆราวาสเจริญพรลงด้านล่างถ้าไม่ใช่ธุระยกเว้นช่างกล้อง ส่วนครูบาอาจารย์นะครับที่เป็นพระที่อยู่จำพรรษา ในวัดป่าวิเวกพัฒนารามพร้อมด้วยพระมหาเถรานุเถระ พระนวกะตลอดถึงพระ
วะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะมหาเทเรปมา
มหาเถระ อาตัน
ธัมมังอปราทังอมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต เทเรปมาเทนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต โอกาสกราบ ดึงออกมาเลยนะครับ นอกนั้นก็นิมนต์ปู่จารย์ครับจุดฝั่งอีกด้านข้างหนึ่งนิมนต์ครับ นิมนต์จุดฝั่งด้านเท้าขององค์หลวงปู่อีกครับ จุดแล้วนิมนต์ลงนะครับไม่งั้นร้อน นิมนต์ครับหลังจากเสร็จสิ้นนิมนต์ลง หลังจากที่จุดเพลิงแล้วก็ขอความอนุเคราะห์ รอบบริเวณอย่าได้เข้าใกล้ให้อยู่ห่างๆเนื่องจากวันนี้เรามีการ
เชิญเลยครับท่าน
แสดงพระสัทธรรมเทศนาในช่วงประชุมเพลิงแต่วงแสดงธรรมนั้น ท่านติดศาสนกิจ อาพาธ ขอแรงทหารช่วยท่านอาจารย์ต้นยก ศาลาไม้ที่อยู่รอบข้าง อาจารย์ศิลป์ นิมนต์พบอาจารย์ต้นด้วยครับทางขมาเทศ
ได้ยินอยู่ได้หักวันนี้ซื่อ
โต๊ะผ้าขาวๆไม่ยกออกเพราะว่าไฟลุกขึ้นเยอะจะยก ทันหมด โต๊ะผ้าขาวๆอยู่มุมไม่ยกลงหมด เดี๋ยวไฟหอมขึ้นเลยยกไม่ทันเนี่ย อย่าไปล่อกับไฟนะ
ไปล่อกับไฟเด้อ